สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้จิมก็ได้หยิบบทความดีๆของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ซึ่งท่านได้เขียนเกี่ยวกับหลักการสู่ความสำเร็จในแบบฉบับ Ray Dalio ซึ่งหลักการสู่ความสำเร็จนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรก่อนอื่น จิมต้องขอขอบคุณบทความดีๆนะคะในเว็บบล็อกของดร.นิเวศน์ค่ะ ท่านสามารถเข้าไปอ่านได้ใน www.settrade.com นะคะ แต่หากท่านไม่อยากอ่านเอง เดี๋ยวจิมจะอ่านให้ทุกๆท่านฟังค่ะ Ray Dalio เป็นผู้ก่อตั้งและบริหารกองทุน Bridgewater Associates ซึ่งเป็นกองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกองทุนหนึ่ง ตั้งแต่ปี 1975 หรือประมาณ 45 ปีมาแล้ว เวลานี้เขาอายุประมาณ 70 ปี และน่าจะเริ่มเกษียณจากงานหลัก แต่ก็ยังแอคทีฟหรือยังทำงานคึกคัก และเป็นที่ปรึกษาและให้ความเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจ และความเป็นไปของโลก รวมถึงการเขียนหนังสือให้ความรู้จากประสบการณ์ในชีวิตของตนเอง ในฐานะของนักลงทุน และผู้บริหารกองทุนที่ยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ว่าที่จริงตอนนี้เขาดังกว่าตอนที่เป็นผู้บริหารมาก ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เริ่มเขียนหนังสือที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก โดยเฉพาะหนังสือที่ชื่อว่า Principle Life and Work ที่บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตและการทำงานของตนเองที่ประสบความสำเร็จว่ามาจากการใช้หลักการต่างๆ ที่เขาพัฒนาขึ้นมาตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้พูดถึงหลักการการลงทุนสักเท่าไหร่ ซึ่งทำให้นักลงทุนแบบ VI รวมถึงผมก็ยังไม่รู้ว่าเคล็ด หรือหลักการลงทุนของเขาเป็นอย่างไร แน่นอนว่าเขาไม่ใช่นักลงทุนแนว VI พันธุ์แท้ แบบบัฟเฟตต์หรืออีกหลายคนที่เป็นไอดอลของสาวก VI ทั่วโลก อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าหนังสือหลักการการลงทุนของ Dalio คงจะออกมาในไม่ช้า ทั้งนี้ Dalio เป็นคนที่เชื่อว่า Principle หรือหลักการนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะนำเราสู่ความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงาน เราต้องการสิ่งใดก็จะสามารถได้ดังหวังด้วยหลักและวิธีการต่างๆ ที่เราจะกำหนดหรือสร้างขึ้นมา และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดไปเรื่อยๆ มันเป็นกระบวนการที่เขาเรียนรู้จากชีวิตการทำงาน และกลายเป็นสูตรสำเร็จ และเขาเชื่อว่า คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีหลักการที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ เขาเองบอกว่าความสำเร็จของเขานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากตนเอง แต่มาจากหลักการที่เขาใช้ ซึ่งเขาเปิดเผยหรือบอกเล่าในหนังสือที่เขาเขียน ข้อแรกคือ ต้องตัดสินใจด้วยตนเองว่าจะทำอะไร และข้อ 2 ต้องกล้าที่จะทำมัน ในการนี้คุณจะต้องคิดด้วยตนเอง ในขณะที่มีใจเปิดกว้างที่สุด ที่จะรับความคิดเห็นจากคนอื่น เราจะต้องมองว่าเวลานั้นเหมือนกับสายน้ำในแม่น้ำที่พาเราไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ไปประสบกับความเป็นจริงที่ทำให้เราต้องตัดสินใจ เราหยุดมันไม่ได้ และเราก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเข้ามาไม่ได้ ที่จะทำได้ก็คือ การที่เราจะต้องเผชิญกับมันอย่างดีที่สุด ในชีวิตของเรา เราต้องเผชิญสิ่งต่างๆเป็นล้านๆ และต้องตัดสินใจในจำนวนที่เท่ากัน คุณภาพของการตัดสินใจจะเป็นตัวที่กำหนดคุณภาพชีวิตของเรา ถ้าเราตัดสินใจถูก เราก็ได้รับผลตอบแทน ตัดสินใจผิด เราก็เจ็บ การตัดสินใจในแต่ละครั้งนั้นจะช่วยสอนให้เราเรียนรู้ว่าคราวต่อไป เราจะต้องทำอย่างไร ครั้งแรกๆเราก็มักจะพลาด แต่ถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ การตัดสินใจก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ การคิดในเรื่องนี้ Dalio บอกว่าเราจะต้องมีหลักการพื้นฐานที่สำคัญก็คือ จะต้องรู้ว่าอะไรคือความจริง เพราะความจริงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และจำเป็นต้องใช้ในการตัดสินใจที่ถูกต้อง ความจริงที่ว่านี้จะต้องเป็นกฎของธรรมชาติ ไม่ใช่ความเชื่อของเรา หรือแม้แต่คนอื่น หรือในสังคม หรือเป็นสิ่งที่เราหวัง หรือเราชอบ อยากจะให้มันเป็น พูดง่ายๆก็คือ ต้องรู้ว่าอะไรคือความจริง อย่างแท้จริง เมื่อรู้แล้วว่าอะไรคือความเป็นจริง ชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็คือ ชีวิตที่มีความฝัน บวกกับความเป็นจริง บวกกับความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่คำถามต่อมาก็คือ อะไรคือความสำเร็จในชีวิต บางคนอาจจะบอกว่ามันคือความยิ่งใหญ่มีชื่อเสียง ร่ำรวยมีเงินทอง หรือบางคนก็อาจจะแค่ว่า ขอให้มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องของตัวเราเอง อย่าไปแคร์คนอื่น เราต้องเลือกทางเดินของเราเอง แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหน สิ่งที่ต้องคิดก็คือ อะไรคือความจริงของเราเอง โดยเฉพาะที่เราหวังว่ามันจะไม่ใช่ เช่น ความเป็นจริงที่ว่าเราไม่เก่ง เราไม่สวย เรามาจากครอบครัวที่ยากจนมาก เป็นต้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้บางทีเราก็เรียกว่าจุดอ่อน ที่คนจำนวนมากอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่ยอมรับ Dalio บอกว่าปัญหาของเขาคือความผิดพลาดของเขาและจุดอ่อนของเขา เคยทำให้เขาเจ็บปวดและเขาก็ติดอยู่กับมัน เพราะเขาเอาแต่หวังว่าเขาจะไม่มีสิ่งเหล่านั้น แต่แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าความเจ็บปวดเหล่านั้นคือสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าเขาจะต้องตระหนักถึงความเป็นจริง ความเป็นจริงเหล่านั้นและจะแก้ปัญหาอย่างไร และเขาก็ค้นพบวิธีซึ่งสามารถทำให้เขาประสบความสำเร็จและก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ แบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันก็คือ ขั้นแรก ตั้งเป้าหมาย โดยที่เป้าหมายเหล่านั้นจะต้องสอดคล้องกับความสนใจและความชอบ ความแข็งแกร่งและจุดอ่อนของตนเอง ขั้นที่ 2 ก็คือการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราไปถึงเป้าหมาย มันมีปัญหาเสมอ ซึ่งก็ต้องทำให้เจ็บปวด เราจะต้องค้นให้พบและแก้ให้ได้ ขั้นที่ 3 ก็คือการวิเคราะห์ปัญหาลงไปถึงพื้นฐาน บางครั้งก็เป็นเรื่องของจุดอ่อนของคุณเอง หรือจุดอ่อนของคนอื่นที่ก่อให้เกิดปัญหา เมื่อคุณผ่านชีวิตมาเรื่อยๆ คุณก็จะเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ไม่ดี และจะต้องเปลี่ยนมัน หรือหาทางหลบหลีกมัน ขั้นตอนที่ 4 คือการออกแบบแผนการดำเนินการที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา หรืออุปสรรคที่ขวางความก้าวหน้าของคุณ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการลงมือปฏิบัติตามแผนนั้น ผลักดันตนเองให้ทำทุกอย่างที่จำเป็น ชีวิตที่ประสบความสำเร็จประกอบด้วยการทำขั้นตอนทั้ง 5 นั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำมันอย่างดีที่สุด แล้วคุณก็จะพบว่าชีวิตคุณจะขึ้นลงเป็นรอบๆ และพัฒนาหรือวิวัฒนาการสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นกฎของธรรมชาติ ในระหว่างที่คุณเติบโตขึ้น คุณก็จะพบกับสิ่งที่ท้าทายมากขึ้น และก็จะพบกับความเจ็บปวดมากขึ้น เข้าทำนอง ยิ่งสูงเวลาตกก็ยิ่งเจ็บ สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นได้กับเราทุกคน ขึ้นอยู่กับการจัดการ หรือเผชิญกับมัน มันอาจจะทำลายเรา หรือมันอาจจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และช่วยปรับปรุงให้เราก้าวหน้าขึ้นได้ในอนาคต ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตการลงทุนของ Dalio ก็คือ การผิดพลาดอย่างแรงในการลงทุนของเขาในช่วงปี 1982 ที่เขาทุ่มสุดตัวกับความเชื่อที่ว่า เศรษฐกิจของสหรัฐกำลังจะพัง และตลาดหุ้นจะตกหนัก เขามั่นใจขนาดกล้าที่จะประกาศความคิดและความเชื่อของเขาต่อสาธารณะ แต่ความเป็นจริงกลับตรงกันข้าม เศรษฐกิจของอเมริกากลับเติบโตเร็วที่สุดต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งทำให้บริษัทของเขาแทบเจ๊ง เขาหมดตัว พนักงานของบริษัทเหลือแค่คนเดียวคือตัวเขาเอง อย่างไรก็ตามในที่สุดแล้ว เขาก็รอดมาได้ และเติบโตจนกลายเป็นตำนานของนักลงทุนคนหนึ่งในวันนี้ Ray Dalio เชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนแล้วแต่เคลื่อนไหวเป็นวัฏจักร สิ่งต่างๆเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแบบที่แตกต่างกันเล็กน้อย บางอย่างเกิดขึ้นซ้ำในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งง่ายต่อการจดจำ บางอย่างก็ยาว หรือเกิดขึ้นไม่บ่อย ขนาดที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในช่วงชีวิตของเรา Dalio สังเกตพบว่าคนเรานั้นมักจะมีความลำเอียงกับประวัติศาสตร์ หรือเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ ขณะที่ไม่กลัวหรือไม่สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้ว โดยเฉพาะที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเขา แต่สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นอีก มันเป็นความเสี่ยงที่คนอาจจะไม่ตระหนักเท่าที่ควร ในการที่จะมีชีวิตที่ดีที่สุดนั้น Dalio ให้น้ำหนักที่การวิเคราะห์ผลตอบแทนที่จะได้รับกับความเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งเลวร้าย เพราะสองสิ่งนี้มักจะมาด้วยกัน สำหรับ Dalio แล้ว เขาต้องการที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมกับชีวิต ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องหาทางจัดการกับความเสี่ยงที่ใหญ่โต ในการวิเคราะห์เรื่องเหล่านี้ เขาเชื่อว่าลำพังตัวเขาเองนั้น เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นภาพทั้งหมด ดังนั้นเขาจะต้องหาคนมาช่วยดู หลักการของเขาก็คือ การตัดอีโก้และจุดบอดของตนเอง โดยการปรึกษาคนอื่นๆ โดยเฉพาะที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากเขา เขาจะรับฟังอย่างตั้งใจและเปิดใจเต็มที่ และทั้งหมดนั้นก็คือ หลักการสู่ความสำเร็จในชีวิตแบบฉบับของ Ray Dalio อย่างสั้นที่สุดที่นักลงทุนและคนที่ไม่ใช่นักลงทุนควรนำไปใช้ จบไปแล้วค่ะสำหรับหลักการสู่ความสำเร็จในแบบฉบับของ Ray Dalio นะคะ ซึ่งดร.นิเวศท่านได้เขียนไว้ในเว็บบล็อกอย่างที่บอกไปนะคะ www.settrade.com ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ และท่านคิดเห็นเป็นยังไงคะ หลักการนี้เราสามารถนำมาใช้แล้วก็เอามา adapt ปรับปรุงตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่จิมชอบก็คือว่าการที่เราตัดอีโก้และจุดบอดของตนเรานั้น โดยการที่ไปปรึกษาคนอื่นที่มีความคิดเห็นแตกต่างจะดีที่สุด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งที่แตกต่างจากความคิดเห็นของเรา ซึ่ง ความต่างจิมยังคงยืนยันว่าคือเสน่ห์ในสังคมเรานะคะ เพียงแค่เราเปิดใจและรับฟังต่างฝ่ายต่างรับฟัง จิมว่าเราน่าจะมีแง่มุมที่สามารถนำไปใช้และเป็นหลักการสู่ความสำเร็จในชีวิตของแบบฉบับของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ หากมีบทความดีๆแบบนี้อีกจิมก็จะนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันแบบนี้ล่ะค่ะ วันนี้จิมขอลาทุกท่านไปก่อน รอติดตามนะคะว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีบทความของท่านไหนอย่างไร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ